พอได้ขายเรื่อยๆจ้ะ
เสาร์อาทิตย์ได้มื้อจักบาทไหม
เสาร์อาทิตย์ ขายแต่ฝักนี่บ่จ้ะ
ครับขายแต่ฝัก
ก็สิประมาณ สามสี่พันนี่ล่ะจ้ะ
ปาด ปาดนั่นบ่แม่
จ้ะ
เสาร์อาทิตย์นี่สามสี่พันเลย
จ้ะ
โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ เอานิ้วผ้าพี่น้องมาเที่ยวครับมื้อนี้ มาเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับเด้อ อ่าเป็นของคุณแม่สายันทยามาศนะครับ พิกัดกะอยู่บ้านลาดสำราญ ตำบลทาลาดอำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเด้อ ก่อนหน้านี้แปลงนี้แถวนี้ทั้งหมดเลยก็จะเป็นทุ่งนาครับ ปัจจุบันก็ถือพัฒนามา ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำจังหวัดเลยก็ว่าได้เพิ่นเฮ็ดนาบัวเด้อครับเด้อ นี่ สิพาไปสอบถามเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับ คุณแม่สายันนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับคุณแม่สายันทยามาศ สวัสดีครับแม่ครับ
จ้ะ
กับน้องเพนสวัสดีครับ อ่า เป็นนาบัวบ่ครับแม่
จ้ะ
จักไรครับ
สี่ไร่เศษเศษจ้า
สี่ไร่เศษ ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงครับ
ก่อนหน้านี้ก็เฮ็ดนาข้าว
ครับ
แต่ว่ามัน น้ำท่วมก็เลย ปลูกบัว
น้ำท่วมเลยปลูกบัว
จ้า
ปลูกมาจักปีแล้วครับแม่
ปลูกมาได้สองปีแล้วจ้า
สองปีแล้ว สาเหตุก็คือน้ำท่วมนา
จ้า
มันบ่ได้เข้า
จ้า
นะครับเนาะ เลยเปลี่ยนมาเฮ็ดนาบัว
จ้า
เฮ็ดนาบัวน้ำบ่ท่วมบ่ครับ
บ่ค่ะ
อ๋อ
มันท่วมใบบัวบ่ได้ดอกค่ะ
โอ้
<laughs>
มันจะยืดเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับพื้นที่สี่ไร่เด้อครับเด้อแม่เป็นเฮ็ดงามแฮงเริ่มเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวมาโดนบันไดแล้วครับนี่
สามปีสี่ปีละมั้ง
สามสี่ปีแล้ว
จ้า
ครับแต่ว่าของของแม่นี่เพิ่งมาสองปีบ่ครับสองปีกว่า
ค่ะ
ประมาณนั้นแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวแม่พาไปเลาะชมนะครับปะ เดี๋ยวไปยังชมแปลงข้างล่างนะครับเด้อ อันนี้น้องเพิ่นก็เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพแม่นบ่ครับ
จ้า
มาอยู่บ้าน
มาอยู่บ้านถาวร
เป็นหยังคือได้มาอยู่บ้านถาวร
ถูกเลิกจ้าง
ถูกเลิกจ้างย้อนพิษเศรษฐกิจ
พิษโควิดล้วนๆเลย
พิษโควิดครับ
จ้ะ
มาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้าน
จ้ะ
สุดยอดเลยเด้อครับพี่น้องนี่เด้อคิดสิกลับไปกรุงเทพอีกบ่
บ่
บ่ไปแล้ว
บ่ไปแล้ว
เป็นหยังครับ
มันสิเหลือหลายกว่าอยู่กรุงเทพอยู่เดะ
แม่นบ่เอาอยู่บ้านนี่รายได้ดีกว่าอยู่กรุงเทพบ่
มันบ่มีรายจ่ายหลายเดะ
โอ
แต่ว่าต้องได้ใช้จ่ายหลาย
้ รายได้บ่หลายปานใดแต่เฮาค่าใช้จ่ายเฮาน้อยเนาะน้องเพิ่นว่าสิบ่คิดสิกลับไปกรุงเทพแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งแปลงกับคุณแม่สายันแม่บ่ใส่หมวกบ่ครับว่านั่นบ่หมวกแม่
จ้ะ
ไปแม่ครับไปกันเลยคุณแม่สายันสายันสัญญาบ่แม่
สายันทยามาศจ้ะ
<laughs> อันนี้เป็นร้านกาแฟเฮ็ดแล้วดนแล้วบ่ครับแม่
เพิ่งเฮ็ดแล้วจ้ะ
โอ้เพิ่งเฮ็ดแล้วของแม่เองเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ร้านกาแฟสิเป็นจุดอ่าถ่ายรูปเพิ่นนะครับนี่เด้อตัวนี้บำรุงพื้นที่แล้วแต่สิใส่บ่ครับแม่นี่
ฮะ
นี่ครับค่าบำรุงพื้นที่นี่
จ้ะ
บ่ใส่ก็ได้
จ้ะ
เนาะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้เห็นงามแฮงครับสะพานนี่เฮ็ดโดนปานใดแล้วแม่
เพิ่งเฮ็ดเสร็จ
เพิ่งเพิ่งเฮ็ดเสร็จ
หน้าแล้งนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อครับครับไว้ถ้าให้คนมาถ่ายรูปสุดยอดบัวพันธุ์หยังก็ครับแม่ครับเขาเอิ้นบัวหยังครับนี่
บ่รู้เด้อบาด
บัวหลวงบ่ครับ
บัวหลวงมั้ง
เป็นอ่าขายหมากบ่ครับ
จ้าขายหมาก
ขายฝักขายหมาก
ขายหมากขายดอก
ขายดอกพร้อมบ่ครับ
จ้า
โอ้จุดถ่ายรูปเด้อครับพี่น้องเด้อ
ได้แล้ว
ปลูกเทื่อนึงอยู่ได้จักปีครับ
มันก็เรื่อยๆนะ
ครับเรื่อยๆออกไหลออกหยังมาเรื่อยๆใส่ปุ๋ยหยังให้เพิ่นครับนี่
จ้า ใส่ปุ๋ยรุ่งอรุณจ้ะ
อ๋อปุ๋ยเคมี
จ้ะ
สูตรใดแม่
สิบห้า สิบห้า สิบห้า
สิบห้าสิบห้าสิบห้าจักมือใส่เทื่อนึงครับ
เออ ใส่ตั้งแต่น้อยๆพู้นเดะล่ะ
โอ้ใส่
ใหญ่มาก็บ่ได้ใส่
ใส่ตั้งแต่น้อยๆพุ่น
จ้ะ
ตอนใหญ่นี่บ่ค่อยได้ใส่บ่ครับ
จ้ะ
อืมสะพานนี่แม่เฮ็ดจังไดครับนี่เป็นเป็นเสาปูนบ่ครับ
แม่นเสาปูนคานเหล็ก
เสาปูนคานเหล็ก
ค่ะ
แล้วใส่เป็นไม้เนื้อแข็งแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ
ยาวประมาณจักเมตรครับแม่
อืม จื่อบ่ได้เด้อบาด
สิเป็นร้อยสองร้อยอยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
กว้างแห้งเด้อครับพี่น้องเด้อใส่งบประมาณหลายปานใดครับเฮ็ดนี่
สามแสน
อู้เฮ็ดสะพานนี่บ่แม่
แม่นจ้ะ
ไม้นี่ไปซื้อมาบ่ครับ
แม่นจ้ะ
งบประมาณประมาณสามแสนนะครับพี่น้องเด้อ ลงทุนเทื่อเดียว ครับเอาแม่เฮ็ดขายมาสองปีนี่เป็นยังไงครับผลประกอบการ
ก็พออยู่ได้จ้ะ
พออยู่ได้ ขายทุกมื้อบ่ครับ
ขายทุกมื้อจ้ะ
เก็บขายทุกมื้อ
จ้ะ
มื้อนึงแม่ขายหลายปานใดจักฝาก
บ่รู้แหล้วตอนนี้
นับเป็นฝากบ่ได้
นับเป็นฝักบ่ได้
เอาเป็นเงินจักบาทครับบอกให้ฟังนะ
เป็นเงินเฉลี่ยมื้อตกมื้อละพันกว่ากับสองพัน
ตกมื้อละพันกว่าอยู่
จ้ะ
พันสองพันอยู่
จ้ะ
บาทเดือนหนึ่งก็สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่น นาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับเดี๋ยวพาพี่น้องรอชม ดีกว่าเฮ็ดนาบ่ครับแม่
มันก็ดีกว่าเฮ็ดนาอยู่แต่ว่าแรกแรกเริ่มต้นมันก็ลำบากแหน่
เอาลำบากจังไดครับ
หญ้ามันคุมหลาย
โอ้เฮ็ดแรกๆนี่หญ้ามันคุ้มบ่ครับ
แม่นจ้ะ
คือต้นบัวมันบ่ทันใหญ่
แม่นจ้ะ
หญ้ามันก็จะคุ้ม
แม่นจ้ะ
อืม น้ำมันไม่ได้ใช้ครับแม่บาดนี้
น้ำ
ครับ
น้ำฝน
เนี่ย ยามแล้งเนี่ยครับ
ยามแล้งก็ได ไดจาก บ่อน้ำตื้นแล้วขึ้นมาใช้
ก็คือสูบน้ำบาดาลใส่
จ้ะ
โอ้เดี๋ยวพักเศร้าเมื่อยกันนะครับพี่น้องฮ้อน ตอนหน้าแล้งนี่แม่ก็สูบน้ำบาดาลใส่
จ้ะ
เติม อาทิตย์หนึ่งเติมจักเทื่อครับ
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสองเที่ย
สองเทื่อ สูบใส่เลย
จ้ะ
เฮาเบิ่งว่าน้ำลดบ่ครับ
จ้ะ
อืม
ถ้าเบิ่งว่าน้ำลดเราก็สูบใส่
ครับ
เติมเรื่อยเรื่อยจ้ะ
ครับ ได้ตัดได้หยังเพิ่นบ่ครับนี่ตัดแบบว่า ตัดต่อตัดหยังสินะแม่
บ่จ้ะ
บ่ได้ตัดเลย
บ่จ้ะ
ปล่อยไว้จังซี่เลย
จ้ะ
ก็คือว่า
บัดนี้ มันหมดดอกก็เลยจะจะจั่งค่อยตัดรวดเดียวเลยนะ
อ๋อครับครับ
ให้มันขึ้นใหม่อีก ปลูกใหม่อีก
มันเหมือนดอกจังตัดเทื่อเดียวเลย
จ้ะ
สวยงามเด้อครับพี่น้องนี่เด้อ มันออกเมื่อปีบ่ครับแม่ครับ
คันมันมีน้ำมันก็ออกหมดปี
โอ้สำคัญคือน้ำ
แม่น ก็สำคัญคือน้ำ
ถ้ามีน้ำก็ออกเมื่อปี โอ้เขาทาอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นเฮ็ดดีแห้งครับนี่ ซื้อว่า อิหยังก่อนแม่
แม่สายัณห์
บ่บ่ครับซื้อร้าน
ชื่อร้าน บัวนาค่ะ บัวนา บ้านนาป่าบัว <laughs>
<laughs> ซื้อร้านซื้อร้านบ้านนาป่าบัวนะครับเด้อ ติดกันกับบัวหน้าคาเฟ่นี่แหละครับพี่น้องเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ถ้าเป็นพี่น้องกันเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อยู่น้ำกันเด้อครับเด้อเป็นพี่น้องกัน อยู่นี่ทั้งหมดมีมีจักจักเจ้าจักแปลงครับนี่
สามแปลงจ้ะ
สามแปลง
จ้ะ
เนื้อที่ประมาณจักไรครับอยู่นี่
โอ้ย บ่แม่นจะเกือบห้าสิบ
เป็ดเสร็จ เกือบห้าสิบไร่ นี่นะครับพี่น้องเด้อ ไปไกลว่าได้ครับฮ้อนแดดไกลแห้งครับผุนครับเหลืออีกประมาณเป็นร้อยๆเมตรผุนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ผุนนะครับ งามแห้งถือว่าพาพี่น้องมาเที่ยวนะครับเหมือนนี้เด้อ พามาเที่ยวทายให้พี่น้องทางไกลทั้ง ที่อยู่กรุงเทพนะครับอาจจะบ่ค่อยมีโอกาสได้เห็นจังซี่เนาะ ก็มาถ่ายให้เบิ่ง ปกติแม่ครับ คนจะหลายมื้อใดครับ
วันเสาร์วันอาทิตย์กับวันหยุดเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ
เสาร์อาทิตย์วันหยุด
จ้ะ
คนจะหลายแห้ง
จ้ะ
เสาร์อาทิตย์นี่ขายของดีบ่ครับ
กับ พอได้ขายเรื่อยๆจ้ะ
เสาร์อาทิตย์ได้มื้อจักบาทไหม
เสาร์อาทิตย์ ขายแต่ฝักนี่บ่จ้ะ
ครับขายแต่ฝัก
ก็สิประมาณ สามสี่พันนี่ล่ะจ้ะ
ปาด ปาดนั่นบ่แม่
จ้ะ
เสาร์อาทิตย์นี่สามสี่พันเลย
จ้ะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับเนาะ ถ้าเวลาแม่เก็บนี่แม่จะเก็บช่วงใดครับเก็บฝักมัน
เก็บเรื่อยๆ
กลางเว้นก็เก็บได้
จ้ะ
ตอนเช้าก็เก็บได้บ่ครับ
จ้ะ
ว่าแต่แบบว่าเฮาของหมดก็มาเก็บเอาเลย
จ้ะ
อืม สุดยอดเลยครับพี่น้องเด้อคนครับสุดลูกหูลูกตาเลย ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้ครับนี่อยู่ติด ถนนหมายเลขสองสองหกนะครับเด้อเส้น
อุบลศรีเกษ
จังหวัดอุบลราชธานีจะไปศรีสะเกษครับ ก็จะอยู่ถ้ามาจากอุบลจะอยู่ซ้ายมือนะครับเด้อมาจากศรีสะเกษจะอยู่ขวามือครับ ก็มีอยู่ประมาณ สามแปลงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับก็จะมีอยู่ประมาณสามแปลงครับมาเที่ยว เขาแปลงใดก็ได้เด้อครับเด้อนะครับแล้วแต่มัก แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีขายกาแฟพร้อมบ่แม่
จ้ะ ขายกาแฟพอ
กาแฟสด นะครับ อ่าน้อง หลานบ่ครับเป็นคนส่ง
จ้ะ ร้าน
คนเมื่อกี้นะครับเนาะ
จ้ะ
น้องน้องเพ่นนะครับเด้อปลาแม่ปะย่างกลับ ในนี้มีปลาบ่ครับแม่
มันก็มีอยู่จ้ะ
มีอยู่แต่ว่ามันจะบ่ค่อยอยู่ปานใดเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ มันรก
ก็ตามธรรมชาติก็จะมีปลาอยู่เด้อครับเด้อ แต่ว่ามันปกติเขาก็จะบ่ค่อยอยู่เพราะว่ามันเป็นอ่า มันเป็นน้ำครับ เป็นน้ำนี่ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับ บ้านนาป่าบัว กาแฟแก้วจักบาทครับแม่
แก้วละสามสิบจ้ะ
กาแฟแก้วละสามสิบ
ปกติยี่สิบห้าบาท
กาแฟสด แก้วละสามสิบบาท
จ้ะ
เนาะครับเนาะ กาแฟสดแก้วละสามสิบบาทแล้วก็มีอย่างอีกครับ ผลิตภัณฑ์
ไปถามน้องเพิ่น
หมากบัวฟักบัว มีพวกชาคงชาเขียว
มีหมดจ้ะ
ครับข้างหน้าก็มีลูกชิ้น เสียค่าจอดรถบ่แม่
บ่จ้ะ
ค่าจอดรถบ่เสียนะครับเด้อ
ค่ะ
อยู่โดนบันไดก็ได้ มีมี Wi-Fi เนาะครับเนาะ
จ้ะ
มี Wi-Fi ฟรีด้วยนะครับพี่น้องเด้อใครสนใจก็เข้ามาเที่ยวครับมาเบิ่งน้ำแม่ แม่แม่เด็ดให้หยังครับ
เฮ็ดใบมันกูดจ้ะ
โอ้ใบใดมันกูดก็เด็ดทิ่ม
<laughs> จ้ะ
มันมันเป็นหยังคือกูดครับ
จากมันเป็นเพลี้ยเพิ่นว่า
เป็นเพลี้ยเป็นโรค
จ้ะ
เฮาก็เด็ดทิ่ม
ค่ะ
เวลาแม่ลงไปเก็บกลางแปลงแม่ลงอย่างไรครับ
ก็ลง
ย่างลงเลย
ค่ะย่างลงเลย
ปาดสุดยอดนะครับเฮ็ดกับผู้ใดแน่ครับนี่ครับ
เฮ็ดกับ
แฟน
แฟนจ้ะ
โอ้ครับครับสองคน
จ้ะ
ร้านมันก็มาเฮ็ดเป็นร้านกาแฟ
จ้ะ
ครับ เมื่อกี้แม่บอกว่าแม่แม่ลงทุนสามแสนนี่รวมอัน ร้านกาแฟนำอยู่บ่ครับ
บ่จ้ะ
บ่รวม
บ่
โอ้เฉพาะสะพาน
แม่นค่ะรวมแต่สะพาน
เนาะครับเนาะ ถ้ารวมตัวนั้นเนี่ยครับแม่
ก็สิเสร็จก็สิหาพู้นล่ะค่ะ
ห้าแสน
ค่ะ
โอ้สุดยอดนะครับ กู้อยู่บ่ครับแม่ เงิน
กู้ค่ะ
เงินเจ้าของเอง
กู้ค่ะ
<laughs> เครดิตดี <laughs> คนครับนี่ขนาดวันอ่า วันทำงานเด้อนี่เด้อวันทำงานนะครับนี่ วันศุกร์นะครับคนก็ยังมาหลายครับมาเที่ยวกันพุ่นครับ ถ่ายรูปเก็บ ภาพ บรรยากาศ กับซุมื้อนี่ก็เป็นยุค ของสื่อนะครับ เวลาผู้ใดมาเที่ยวเพิ่นก็ โพสต์ลงนะครับโพสต์ลงแล้วก็แชร์แชร์แชร์ไปเรื่อยมันก็เฮ็ดให้ เอ่อมันก็ ไปเร็วนะครับพี่น้องมีสื่อซอยประชาสัมพันธ์ ไม้นี่แม่ซื้อไม้ไสครับนี่
ไม่ซื้อมาจากเพื่อนบ้านจ้ะ
โอ้ซื้อแถวๆบ้านเฮาเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลย
จ้ะ จ้ะ
ใส่แบบคงทนถาวรเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับพี่น้องนี่เด้อ บ้านนาป่าบัวครับ ก็อยู่ติดกันนี่แหละครับนี่ ครับบัวนาคาเฟ่ครับเด้อ มากินกาแฟสดมา เพิ่นมีอาหารให้กินนำครับ อืม มีของที่ระลึกขาย แล้วก็มีพวกเอ่อ ของฝากก็มีนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นร้านกาแฟอีกร้านหนึ่ง นะครับมาชิมกาแฟมาพักผ่อน แล้วก็มา มาเล่นนะครับมาเล่นเล่นเน็ตเล่นเน็ต เพิ่นมี Wi-Fi ฟรีนะครับ รายได้ก็ดีนะครับเฮ็ดแนวนี้เด้อ แม่มีอันนั้นขายบ่ครับ ไหลมัน ใบบัวแม่แม่
มันเก็บยากจ้ะ ก็เลยบ่ทันได้ไป
โอ้มันเก็บยาก เพิ่นบ่ทันได้ขาย ก็ช่วงนี้ก็ขายฝากมัน ขายขายมัดจังไดครับนี่
สามมัดห้าสิบบาทจ้า
สามมัดห้าสิบ โอ้ มัดเดียวก็
ยี่สิบบาท
ครับหนึ่งมัดยี่สิบสามมัดห้าสิบ ประมาณนั้นนะครับเด้อใครสนใจก็มา มาท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมได้ครับพี่น้องครับ โอเคครับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับคุณแม่คุณแม่สายันครับขอบคุณครับแม่กับน้องเพ่นนะครับเด้อ นี่ครับที่ให้เยี่ยมชมแปลง ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรายการเนาะ
ขอบคุณค่ะ
กะว่าจะอยู่บ้านเลยแหละบ่บ่กลับไปเฮ็ดงานกรุงเทพแล้ว
อยู่บ้านเลยจ้ะ
เขาอยู่นี่ละ
เอาอยู่นี่ล่ะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการครับขอบคุณครับสวัสดีครับ